สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะก็มาพบกับครูแอลนะคะ วันนี้ครูแอลจะพาเด็กๆมาประดิษฐ์ค่ะ เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าประดิษฐ์อะไร ถ้าอยากรู้แล้ว เดี๋ยวคุณครูจะให้เด็กๆหยิบอุปกรณ์นะวันจันทร์นะคะ วันนี้เราจะมาประดิษฐ์หมูนะคะ จากแกนกระดาษทิชชู่นะคะ ก่อนที่เราจะไปประดิษฐ์นะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คอุปกรณ์กันก่อนนะคะ ว่ามีครบหรือเปล่า เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ ให้เด็กแกะถุงออกมาแล้วก็หยิบ อันนี้อะไรคะเด็กๆ แกนกระดาษทิชชู่ใช่ไหมคะ ต่อไป ก็จะมีขาหมูนะคะ มีทั้งขาหน้าแล้วก็ขาหลังนะคะ ขาทั้งสองข้างเท่ากันไหมคะเด็กๆ ไม่เท่ากันนะคะ จะมีทั้งสูงแล้วก็ต่ำนะคะถ้าอันไหนต่ำนั่นก็คือขาอะไรคะ ขาหมูข้างหน้านะคะ แต่ถ้าสูงจะเป็นขาหมูที่อยู่ด้านหลังนะคะ เด็กๆ เด็กๆอย่าสลับกันนะคะ ต่อไปมาดูซิมีอะไรอีก วงกลมนะคะ ก็จะเป็นหน้าหมูนั่นเองนะคะ แล้วก็จะมี วงรีนะคะที่ เป็นกระดาษสีชมพูแบบนี้นะคะ จะเป็นจมูกหมูนั่นเองนะคะ ต่อไป สองอันนี้เหมือนกันไหมคะ เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็นหูหมูนั่นเองค่ะเด็กๆอุปกรณ์ที่เราต้องใช้นะคะ ก็มีสีเมจิกค่ะ สีดำนะคะ แล้วก็อะไรคะเด็กๆ กาวค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปประดิษฐ์หมูกันหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปทำพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ ค่ะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมาตกแต่งหน้าหมูกันก่อนนะคะ ให้เด็กๆนะคะ เห็นไหมคะรูปภาพวงกลมนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ติดตกแต่งหน้าหมูกันนะคะ เตรียมกาวมาค่ะเด็กๆ เห็นวงรีไหมคะ คุณครูก็จะใช้กาวนะคะ ทาไปที่จมูกหมูนะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ ติดตรงกลางของวงรีแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะเด็กๆ ต่อไป อะไรคะ อะไรลูก หูหมูใช่ไหมคะ หยิบมาแล้วเด็กๆก็ทากาวลงไปเลยค่ะ แล้วก็ติดไปที่ข้างบนของวงรีตรงจมูกหมูนะคะ สองข้างเลยนะคะเด็กๆ เห็นไหมคะ ก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ต่อไป เราจะมาตกแต่งจมูกหมูแล้วก็ตานะคะที่ หายไปนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยัง พร้อมแล้วหยิบปากกาเคมีขึ้นมาค่ะ แล้วก็ วาดอะไรคะ ตาหมู วงกลมตามีกี่ข้างคะเด็กๆสองข้างใช่ไหมคะ นี่เห็นไหมคะ ต่อไปจมูกหมู เด็กๆเห็นจมูกหมูไหมคะเคยเห็นจมูกหมูไหมลูก ก็จะเป็นแบบนี้ อะไรหายไปอีก อะไรนะที่เขากินอาหารนั่นก็คือปากนั่นเองนะคะ นี่เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะให้เด็กๆหยิบขาหมูด้านหลังมา แบบนี้นะเด็กๆอย่าหยิบผิดนะคะขาหมูด้านหลังนะคะจะสูงกว่าด้านหน้านะคะหยิบมาแล้วก็วาดหางเลยค่ะให้เด็กๆวาดตามจินตนาการเลยนะคะนี่หางหมูของคุณครูก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆทีนี้ได้ หน้าหมูแล้วก็ตูดหมูแล้วนะคะต่อไปเราจะหยิบแกนกระดาษทิชชู่มาค่ะให้เด็กๆสังเกตนะคะตรงที่คุณครูกรีดมาให้นะคะตรงนี้นะคะก็จะเป็นเราจะติดนะคะติดตรงหน้าหมูนะคะเด็กๆห้ามไปติดด้านหลังเด็ดขาดนะคะเพราะว่าเราจะใช้ตรงนี้เสียบตรงข้างหน้าขาหมูนั่นเองนะคะพร้อมแล้วทากาวตรงที่หน้าหมูเลยค่ะด้านหลังนะคะเด็กๆห้ามทาด้านหน้านะ ทาลงไปเลยค่ะ ถ้าเด็กๆทาเสร็จแล้วนี่แบบนี้นะคะก็ติดลงไปที่ด้านหน้าหมูแบบนี้ตรงนี้เท่านั้นนะคะเด็กๆติดลงไปเลยค่ะ เด็กๆติดแล้วเด็กๆกดด้วยนะคะถ้าเด็กๆไม่กดนะคะกาวก็จะไม่ติดนะคะ กดนะคะกดทิ้งไว้สัก 2-3 นาทีก็ได้ค่ะเพื่อให้หน้าหมูของเด็กๆยึดติดกับแกนกระดาษทิชชู่แบบนี้นะคะต่อไปค่ะเด็กๆหยิบตูดหมูขึ้นมาต้องมีหางด้วยนะคะ หางหมูนะคะ เด็กๆก็ทากาวไว้ที่ตูดด้านหลังกระดาษสีเทานะคะห้ามทาตรงที่เป็นกระดาษสีนะ ทากาวลงไปเลยค่ะ แล้วก็หยิบตูดหมูด้านหลังมาแบบนี้นะคะแล้วก็ติดลงไปค่ะ เด็กๆสังเกตด้วยนะคะหน้าหมูกับขาหมูต้องเท่ากันนะคะ แล้วก็กดกาวไว้นะคะ ทากาวเยอะอีกนิดนึงนะคะไม่งั้นไม่ติด กดไว้แบบนี้นะคะกาวจะได้ติดค่ะเด็กๆ พอติดแล้วนะคะ อันสุดท้าย ขาอะไรคะเด็กๆขาหมูนั่นเองค่ะ ขาหมูด้านหน้านะคะเด็กๆก็เสียบไปตรงที่ รอยที่คุณครูกรีดไว้ให้นะคะ เห็นไหมคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเด็กๆก็ขยับให้เท่าๆกัน นะคะเด็กๆต้องให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยดูด้วยนะคะเด็กๆทำคนเดียวไม่ได้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ นี้ด้านหน้านะคะด้านหลังด้านข้างแล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะเป็นแบบนี้ค่ะเด็กๆค่ะเด็กๆเป็นไงกันบ้างคะวันนี้เราประดิษฐ์อะไรคะ ประดิษฐ์รูปหมูจากอะไรคะ แกนกระดาษทิชชู่ใช่ไหมคะเห็นไหมคะแกนกระดาษทิชชู่มีประโยชน์ไหมคะเด็กๆที่บ้านเด็กๆนะคะมีแกนกระดาษทิชชู่เด็กๆก็สามารถเก็บไว้นะคะเพราะว่านำมาประยุกต์ประดิษฐ์ได้มากมายเลยค่ะเด็กๆวันนี้สนุกไหมคะถ้าสนุกนะคะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่นะคะวันนี้คุณครูขอลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ